สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ ลุงสะวิสห์อยู่ที่ บ้านห้วยโต้ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ ก็อาทิตย์นี้ ฝนโปรยให้มา2 เพลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดู ว่าลำห้วย ที่อยู่ในป่านั้นมีน้ำหรือเปล่านะครับพร้อมกับชม บรรยากาศ ป่าดิบชื้นไปด้วยนะครับ ก็ยังได้ยินเสียงยังเงียบอยู่ครับท่านผู้ชม ยังไม่มีน้ำเท่าที่ ฟังเสียงดู ครับก็ ขอบคุณ นะครับที่เข้าชม ช่องวันสบายนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลา ก็เดี๋ยวไปรับชม ป่าดิบชื้นตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับท่านผู้ชม พร้อมแล้วลุย ก็ยังแห้งสนิทครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ฝนทิ้งช่วงนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ฝนเริ่มจะมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ดูบรรยากาศนะครับ ดูอากาศในป่าดิบชื้น ก็เห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานครับฝนตก พอสมควร ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ทำให้น้ำ ทำให้พื้นดินชุ่มน้ำไปได้พอสมควรครับท่านผู้ชม ก็เวลานี้ก็เวลาประมาณ 13:30 น.นะครับหรือบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในป่าดิบชื้นเพื่อจะเอาบรรยากาศ ที่ฝนตกปล่อยๆนิดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ดูแล้วน่าจะหมดอายุไขภายในไม่กี่ ปีนี้นะครับเพราะว่า ข้างในเริ่มผุพังแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรต้นไม้ต้นอื่นก็พร้อมที่จะขึ้นทดแทนนะครับนี่ ที่เรียงรายอยู่ตรงนี้ ฝนเริ่มตก เมื่อตะกี้นี้นะครับใบไม้ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฝนตกครั้งที่สองใน2 สัปดาห์ หรือว่า2 อาทิตย์ ขณะนี้ ฝน ยังลงเม็ดอยู่นะครับ ตอนนี้ ไม่มีแสงแดดนะครับท่านผู้ชม ก็จะดู มืดๆนะครับแต่ ดูป่าธรรมชาติแล้วสวยงามครับ ต้นนี้ต้นพลนะครับนี่ต้นพล ต้นนี้ นั่นคือต้นพลนะครับ คล้ายๆกับต้นหมากนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าต้นเล็กๆก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับนี่ต้นพล อันนี้คือสภาพป่าดิบชื้นนะครับ อยู่ในพื้นที่ต่ำนะครับที่ต่ำ ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะครับ แต่ก็ ไม้พลจะยึดพื้นที่ครับตรงนี้ ท่านผู้ชมคงจะเห็นไม้พลที่คล้ายๆกับต้นหมากนี่นะครับ ยึดพื้นที่อยู่ตรงนี้ นี่คือป่าหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้รอยหมูดินเยอะครับ รอยหมูดินมาดุด มาหาไส้เดือนตรงนี้ ตัวทากก็เลยเยอะไปหน่อย ไม้ยางนะครับต้นนี้ ยางน้ำมันหมู จะเห็นหมอกนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือป่าหน้าฝนนะครับ แต่ฝนก็ทิ้งช่วงไป หลายอาทิตย์ เพิ่งตก นี่ครับ ป่าดิบชื้นหน้าฝน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงนกร้องเลยครับท่านผู้ชม เงียบ ดูพื้นดินก็จะ มืดๆนะครับ ใบไม้นี่มองไม่เห็นพื้นดินเลยนะครับใบไม้จะปกคลุมหนาปึ๊กเลย วันนี้ก็ เอาภาพป่าดิบชื้นมาฝากท่านผู้ชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ว่าป่าดิบชื้นนี้มีความสวยความงามหรือว่า คนไทยทำ มือสั่นเพราะว่าเป็นสวแล้ว ก็ติติงมาได้นะครับ พร้อมที่จะตอบทุกข้อความทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ เข้าชม ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ มีรายการติชมก็เชิญเลยนะครับ ตอนนี้ลุงสะวิสห์อยู่ในกลางป่าดิบชื้นนะครับ ฝนก็ทำท่าตกปล่อยๆนะครับยังไม่หายนะครับ ครับนี่คือ สภาพธรรมชาติของ ป่าดิบชื้นนะครับ เพราะว่าแสงแดดวันนี้ ไม่มีนะครับ2 อาทิตย์ ฝนเพิ่งตก แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ฝนยังปล่อยๆอยู่ก็เลยรีบเข้ามา เอาภาพบรรยากาศที่ฝนกำลังตกปล่อยๆ ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศป่าดิบชื้นไปให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวแม้จะไม่มีแสงแดด นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วย กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ให้ลุงสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปในต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณ ท่านผู้ชม ที่กดติดตามทุกท่านเลยทีเดียว ด้วย จากใจจริง ก็โชคดีมีความสุขครับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้า พบกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ